สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมผ่านมาบ่อยมากนะเห็นเจอน้อยหน่าน้อยหน่ากลางดงกลางดงนะครับจะไม่เคยได้แวะชิม มันจะขายข้างทางแถวจังหวัด น่าจะสิงห์บุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ น้อยหน่าน้อยหน่ากลางดง มันจะมีเฉพาะจังหวัดนี้นะครับ สวัสดีครับ น้อยหน่า ขายยังไงครับ
สองกองโล70อันนู้นโล60อะครับถ้าอย่างเงี้ยแปด
อันนี้กิโลกี่บาท
ไอ้ปากช่องว่าอะไรเป็น
อันนี้แต่บ้านผมก็มีขายนะพันๆเนี้ยเนาะ แต่บ้านผมขายกิโล50อันนี้กิโลกี่บาทนะครับ
อันนี้70ครับ
70มันสุกเลยไหมครับนี่
มีห่ามๆแค่หน่อยเดียว
เอาดิบๆก็ได้
ออกเลยพรุ่งนี้มะรืน
เอากิโล
ถ้า 3 โลก็200
มันเยอะไป
เดี๋ยวไปโลครึ่งนะครับ
โลครึ่งกี่บาทนะครับ
100ครับ
ครับ มันเป็นของจังหวัดนี่จังหวัดอะไรครับนี่
อันนี้จังหวัดสิงห์แต่ว่ามันเป็นของโคราช
อ๋อนี่มาจากโคราชเหรอครับ
ครับ
คิดว่ากลางดงนี่มันเป็น
กลางดงก็ที่เดียวกัน
กลางดงนี่คือที่ไหน
โคราชเหมือนกันเป็นบ้านกลางดง
อ๋อ อ๋อมาจากโคราชว่างั้นเถอะ
ครับ ชอบเนื้อชอบหนัง อันนี้คือเละๆ อันนี้คือเป็นก้อน หรือจะเอาปนกันไป
แต่มันคนละราคาใช่เหรอครับ
ราคาเดียวกันแยกไว้
เอาปนกันนิดๆหน่อยๆอะ แต่มันต้องเอาดิบๆไปเลยละกันผม
เอาดิบหมดเลยเหรอ
ครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้กินนะผมจะกลับเชียงรายนู่น ผ่านมาบ่อยมากเขาว่า
เดี๋ยวก็หมดแล้วคุณมันเริ่มวายแล้ว
นี่นะครับอ๋อ มันมีความอร่อยนะ
โคราชเขาอร่อยเนื้อเยอะ
เดี๋ยวมีแกะให้ชิมสักอันได้ไหม
โอ้คุณแม่คะ
ผมนึกว่านี่เป็นของจีนไม่ใช่เหรอครับนี่พวกเนี้ย
ไม่ใช่มันของไอ้ ของนอกอะมาจากไอ้ ไต้หวันน่ะนะเขาเรียกอะไรล่ะ
อ๋ออ๋อผมก็ว่าบ้านผมมันก็มีขายนะ
นั่นแหละ อันนี้โลครึ่งอะพอไหมครับ
แต่ว่าจะมาชิมดู พอครับพอ
อันนี้พื้นเมืองบ้านเราอะครับ
ครับนั่นกิโลครึ่งโลครึ่งเหรอครับนะ
โลครึ่งครับเนี่ยพอไหมเนี่ย
พอแล้วครับ มันอยู่คนเดียวที่แต่ที่บ้านยายก็มีอยู่แต่มันไม่ลูกเล็กมันไม่ลูกใหญ่อย่างนี้
มันไม่มีครับที่บ้านออกแล้วก็ไม่มี
เออ
ปีนี้มันแล้ง
แต่ที่บ้านยายผมมีอยู่แต่มันลูกเล็กไม่ได้ใส่ไม่ได้ดูแลมันไง
นั่นแหละ ไม่ได้ดูแลมันก็คือจะเป็นอย่างนั้นที่เหมือนที่บ้านนะครับ
ครับ อืม นะครับ100ก็ได้
ครับ
สามสี่ห้าโอ้ก็พอกินนะ
ครับ
ครับจะลองไปชิมดูลูกใหญ่ดี
ครับขอบคุณครับ
ครับผมโอ้ลูกใหญ่ดีเนาะ
นี่ยังเล็กนะครับ
ครับ
มันไม่ค่อยมีมันเริ่มวายแล้วครับ
อืมเมื่อก่อนมันจะใหญ่กว่านี้เนาะ
อันนี้คือส่งนอกอะค่ะ
อันนี้เอาส่งนอกเหรอครับ
ครับ
ผมนึกว่ารับมาจากเมืองนอก
ไม่ใช่คือว่าเขาเอาพันธุ์มาจากเมืองนอกแต่ว่าส่งนอก
อ๋อลูกใหญ่ดี อันนี้มันชื่ออะไรครับ
เพชรปากช่องครับ น้ำพริกด้วย
อืม ขอบคุณครับ ครับ ก็ลองไปชิมดูครับ น้อยหน่ากลางดงนะ ผมผ่านมาบ่อยมากแล้วยังไม่เคยแวะซื้อมันก็มีขายโซนนี้นะครับ ถนนสายเอเชียนะครับ ไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็ไม่มีละเขาจะขายเฉพาะจุดนี้กัน เขาบอกมาจากโคราช <laughs> คุณป๊อปน่าจะรู้จักนะ คุณป๊อปอยู่โคราชนะครับลองไปชิมดูนะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนครับ ครับผมก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมฝากกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ นี่ครับข้างทางมันก็จะมีขายเงี้ยถ้าสมมติถนนสายสิงห์บุรีพวกนี้นะเขาจะขายคอนโดดักปลาขาย เปิดเรียกอะไรเปยวนขายแหขายอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยครับนี่ครับ ผมมาก็ชอบแวะ นี่ครับมันก็มีนะครับ มีอีกร้านในข้างหน้านะครับ ผ่านไปผ่านมาลองแวะชิมดูครับรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมถึงบ้านลองไปชิมไปดูครับ